ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับนักเสี่ยงโชค ทุกท่านนะครับ <coughs> ที่เข้ามารับชมนะครับช่อง เลขเด็ดต่อนะครับนะ ก็มีนะครับแนวทางสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับนะ นะครับ มาให้ดูกันนะครับมาจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะครับนะหกชุดตรงๆนะครับนะ วิธีคิดวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปในตัวในช่วง ของงวดวันที่สองพฤษภา ใช้ตัวใดมาบวกกันนะครับนะ ทีนี้มาดูนี่ก่อนที่จะไปเข้าดูดูและฟังรายละเอียดนะครับเพื่อนๆนะครับนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นนะครับฟังคำเตือนกันหน่อยหนึ่งนะครับว่า ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลข ที่ได้จากการคำนวณนะครับนะย้อนหลังนะครับคำนวณย้อนหลัง และสถิติเท่านั้นนะครับ เพื่อนำไปเลือกซื้อหรือหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับนะ ทางนี้นะครับนะทางช่องก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับนะ มาดูกันนะครับนะ ไปดูกัน นะครับเดี๋ยวแอดหาปากกาแดงแป๊บหนึ่งล่วงแล้ว นะครับวิธีคิดวิธีทำเอาง่ายๆเป็นสูตรใหม่นะครับดูเพื่อนๆนะ ผมเขียนว่าสูตรใหม่นะครับนะ ตัววิธีทำที่ใช้ในการทำครั้งนี้นะครับนะเพื่อนๆนะครับ ผมจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับนะมาเป็นตัวตั้งนะครับนะ แล้วก็จับคู่ด้วยแต้มล่างนะครับนะแต้มล่างจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับแต้มล่างนะ นะครับมา แต้มนี่คือในส่วนของ แต้มล่าง นะครับนะ นะครับแต้มล่างอันนี้คือส่วนนี้คือหลัก เอ่อ หลักหน่วยล่างนะครับนะ มาดูในงวดแรกกันนะครับของวันที่หนึ่งนะครับ ย้อนหลังไปที่วันที่หนึ่งนะครับนะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ งวดแรกนะครับหลักหน่วยล่างเราได้สี่กับห้านะครับเนาะแต้มล่างก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนะเราเอาตัวเลขสี่เนี่ยนะครับนะไปจับคู่กับหลัก ใดก็ได้ นะครับที่ผลรวมมันได้เลขศูนย์นะครับ ก็จะมีหก สี่นะครับส่วน หก สี่นะครับส่วนแต้มหนึ่งนะครับเจ็ดไปจับคู่กับอะไรเอ่อ เอ่อสี่เลขสี่เนี่ยไปจับคู่กับอะไรได้เลขได้หนึ่งก็คือเจ็ดสี่นะครับ เลขสี่ไปจับคู่ นะครับแต้มสองนะครับเลขสี่ไปจับคู่กับอะไรได้เลข สองนะก็เป็นคือแปดสี่นะครับนะ เช่นกันนะครับหลักหน่วยล่างที่เป็นเลขห้านะครับอะไรที่จับคู่กับเลขห้าในหลักหน่วยล่างนะครับนะ แล้วผลลัพธ์ที่ผลลัพธ์ที่บวกกันแล้วแต่มันได้เลขศูนย์ก็คือห้าห้านะครับนะ แต้มรวมที่ได้เลขหนึ่งอะไรที่จับคู่กับเลขห้านะครับนะในหลักเอาให้ยืนหลักหน่วยล่างไว้อยู่ข้างหลังนะครับนี่นะเพื่อนๆนะ ให้ยืนหลักหน่วยล่างไว้ข้างหลังนะครับ นะส่วนตัวหน้าก็จะเป็นหลักสิบล่างที่ผลรวมบวกได้มานะครับ มันก็จะได้มา ที่หกห้านะแต่แต้มสองอะไรที่บวกจับคู่กันได้ได้ผลรวมนะครับนะที่จับคู่กันแล้วนะครับนะเลขห้าจับคู่กับตัวไหน ผลรวมได้เลขสองก็มาตรงนี้นะครับนะ ที่เราเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันนะ <laughs> เอามาดูนะครับนะ ไม่เข้าใจนะครับงงสงสัยก็ย้อนกลับไปดูไปดูวิธีทำนะ แล้วหลักๆจะอยู่ตรงนี้เชิงวิธีทำเดี๋ยวไปดูพาทำนะครับนะเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับนะ นี่นะครับนะงวดต่อมานะครับผลรางวัลที่ออกมันออกห้าห้านะครับเพื่อนๆมันออกห้าห้านะครับนะ นะครับมันออกห้าห้า นี่นะครับนะ และนะครับก็ ไปที่ตัวนี้ของเราห้าห้านะครับนี่ผลรางวัลที่มันออกนะ ห้าห้านะครับนะ ไปดูในส่วนของงวดต่อมานะครับเนาะหลักหน่วยล่าง คือเลขสองและเลขสามนะครับตัวตัวที่เข้านะในหลักหน่วยนะผมจะผมมงให้ดูด้วยอ่า หลักหน่วยล่างสองตัวนะครับนะถือว่าน้อยตัวที่สุดมากเลยนะครับนะก็เข้าไปที่เต็มศูนย์นะครับนะ คือแต้มตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวให้เราดูตัวเด่น ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับนะถือว่าไม่เยอะนะครับนะหกตัวหกคู่นะใครว่าเยอะก็แค่ดูก็พอนะครับนะหรือนะครับนะ นะครับ ตัวเลขที่ผมให้เนี่ยนะ หลักหน่วยล่างแบบนี้ครับมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นหลักสิบล่างก็ได้ไปบนก็ได้นะครับนะนั้นก็ ให้ใช้วิจารณญาณที่จะนำข้อมูลไปใช้เอาก็แล้วกันนะครับนะไปดูในส่วนของงวดต่อมานะครับหลักหน่วยล่างได้สองกับสามนะครับแต้มล่างนะครับได้เก้าศูนย์หนึ่งนะ นะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับนะเจ็ดสามนะครับนะ มันออกเอ่อ แปดเจ็ดสามก็เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสามนะครับสองตัวล่างนะในงวดถัดมานะครับนะ นะครับตัวเลขในหลักหน่วยล่างที่เข้าคือเลข สามนะครับนะ ตัวนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดสาม นะครับนะ แต้ม ศูนย์ นะครับนี่คือตัวเลข ที่ได้ นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับไปดูในส่วนของงวดที่สามนะกันนะครับนะงวดที่สาม นะครับนะดูสถิติกันไปก่อนนะเดี๋ยววิธีทำจะพาทำนะครับนะ มาดูในส่วนของงวดต่อมานะครับเนาะ หน่วยล่างเก้าสิบนะครับแต้มล่างแปดเก้าศูนย์นะครับจับคู่เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับและผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับนะ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้า นะครับ เก้าเก้า นะครับหลักหน่วยล่างที่เข้าก็คือเลข เก้านะครับ หลัก แต้มที่เข้าก็คือเลขแปดแต้มแปดนะครับ แล้วก็ เข้ามาในชุดนี้ นะ ก็ถูกเป็นสามงวดติดโอเคสามงวดติดนี่ ก็ถือว่า สุดคุ้มแล้วครับนะเพื่อนๆนะ นะ ไปดูในส่วนของงวดล่าสุดที่ผ่านมาของ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หก สิบหก นะครับนะ หลักหน่วยล่างคือศูนย์และหนึ่งนะครับแต้มล่างคือหก เจ็ด แปดนะครับนะจับคู่แล้วก็มีหก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ และผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับนะ เก้า ศูนย์ หก นะครับ เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใครคิดว่าเก้ากับศูนย์จะมาเหมือนเดิมเนาะนะครับตัวเลขที่เข้านะครับ ก็คือเลขหนึ่งในหลักหน่วยล่างนะครับแต้มที่ได้ก็คือแต้มแปด นะครับนี่ครับแล้วก็เป็นชุดนี้ที่เข้า นะครับมา เนาะใครจะคิดเนาะตัวเดิมมาเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเดียวเองนะครับเนาะ เปลี่ยนแปลงแค่หลักหน่วยนะครับก็คือเลขเจ็ดนะแล้วก็มาเป็นเลขหกย้อนลงมาแต้มเฉยๆเลยนะไปดูในงวดของ วันที่สองพฤษภากันนะครับนี่ แอดจะพาทำวิธีคิดวิธีคำนวณนะนะครับใครที่อยากจะดูผลสถิติย้อนหลังจากชุดนี้นะครับก็ รีพีดูเอานะครับกดดูไปกดดูมาวนไปวนมานะครับนะ นะครับนะก็อาจจะอธิบายไม่หมดหรอกนะครับ นะ มาดูนะครับในงวดของวันที่สองพฤษภาคมนะครับหลักหน่วยล่างนะครับที่จะใช้ในการคำนวณนะครับนะ ใช้หลักสิบล่างนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับหลักหน่วยล่างนะเอาตัวตั้งคือหลักหน่วยล่างนะครับนะ ตัวที่ใช้บวกกันนะครับนะเพื่อนๆนะ ก็คือ หลักสิบล่างนะครับ บวกด้วยนะครับหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเจ็ดนะ นี่นะครับ นี่ฮะ ตัวเลขที่ต้องนำมาบวกนะครับนะ ก็จะมี เจ็ด บวก เจ็ดนะครับมา เมื่อบวกกันแล้วนะครับก็จะเป็น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลขสี่นะครับ บวกไปอีกหนึ่งนะครับมาบวกอีกหนึ่งแต้มบวกอีกหนึ่งคงที่นะก็จะได้สองตัวยืดตำแหน่งหน่อยนะครับมันก็จะเป็นห้านะครับนะ นี่คือหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างในลูกใน ของสูตรนี้ก็คือสี่และห้านะครับนะ นะครับสี่และห้านะครับ มาดูในของแต้มล่างบ้างนะครับผลลัพธ์ที่ต้องเอามาหาแต้มล่างก็คือ ใช้หลักพันนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับนะ บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับก็จะได้ผลลัพธ์มานะครับ แปดบวกสี่ก็จะเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบสามนะครับนะ เดี๋ยวมาเขียนตรงนี้กันก่อนนะครับ แปดบวก สี่บวกหนึ่งนะครับนะ ก็จะเท่ากับ สิบสามนะครับนะ สิบสามนะครับตัวหลังนะบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ยืดแต้มเนี่ยยืดตำแหน่งนะครับหาค่านะก็จะได้สาม สี่ ห้านะครับนะ เป็นแต้มนะครับตัวนี้เป็นแต้มไม่ใช่ตัวจับคู่นะครับเพื่อนๆเป็นแต้มนะ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาจับคู่ให้ครับ มาจับคู่ให้นะครับนะ เราตั้งด้วยแต้มนะครับนะ สาม สี่ ห้า นี่คือแต้ม นะครับนะ นี่คือแต้มทีนี้มาดูในอะไรนะครับ เอายืนด้วยยืนด้วยหลัก เลขสี่นะครับนะ เนี่ยนะครับยืนด้วยเลขสี่นะครับ ยืนด้วยเลขสี่นะครับอันนี้ก็ยืนด้วยเลขสี่นะ แล้วก็ส่วนที่สองในของหลักหน่วยล่างที่เป็นเลขห้า ยืนด้วยเลขห้าเหมือนเดิม นะครับ มาดูทีนี้นะครับ สี่เนี่ยนะครับอยู่หลักหน่วยนะครับสี่ไปบวกอะไร ได้สาม สี่ไปบวกอะไรได้สามก็ต้องเป็น เก้าสามนะครับสี่ไปบวกอะไรได้สี่ก็ต้องเป็น ศูนย์สี่นะครับนะอ่ะนี่คือผลลัพธ์ของมัน นี่สี่ไปบวกอะไรได้ห้านะครับก็คือหนึ่งสี่ นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างที่เป็นเลขห้านะครับนะ ในส่วนของหลักหน่วยล่างที่เป็นเลขห้านะครับห้าอ่ะ ให้เอาห้าไว้อยู่ข้างหลังนะครับนะ อะไรห้าไปบวกอะไรที่ได้สาม นะครับห้าไปบวกอะไรที่ได้สามก็คือ แปดห้านะครับห้าไปบวกอะไรได้สี่ นะครับก็เป็น ห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าไปบวกอะไร ได้ห้านะครับก็คือศูนย์ห้าอ่ะ นี่ก็จะเป็นผล ชุดนี่ได้มาแล้วนะครับนี่คือ สองตัวล่างนะครับนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นแต้มนะครับนะ ชุดนี้คือแต้มนะครับนะส่วน นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ ออยู่ในชุดนี้นะครับนี่อ่ะ ใครเห็นต่างนะครับหลักหน่วยล่างอาจจะไปอยู่หลักสิบล่างก็ได้ นะครับไปอยู่หน้าก็ได้หรืออยู่ตัวหลังก็ได้ก็ เอาง่ายๆก็คือ เป็นสูตรกลับนะครับเป็น ให้กลับนะครับนะกลับด้วยก็แล้วกันพูดง่ายๆนะก็คือกันนะครับเป็นการกันนะครับนะ นี่สำหรับก็เป็นข้อมูลครับชุดสองตัวล่างนะครับนะเพื่อนๆนะ นะครับเป็นสองตัวล่างนะครับนะ ก็เพื่อนๆชอบก็นำไปใช้แล้วก็วิเคราะห์ใช้เอา นะครับนะ ก็เอามาเป็นผมส่วนตัวผมนั้นเอามาเป็นข้อมูลให้นะครับเนาะ ผมเอามาเป็นข้อมูลให้นะชอบก็ค่อยนำไปใช้เด้อ บ่มักท่านก็แค่ผ่านนะครับนะ ก่อนจากกันผมก็ขอฝากช่องผมด้วยด้วยแล้วกันนะครับนะว่า เอ่อ YouTube ช่อง เลขเด็ดนะครับนะ YouTube ช่อง เลขเด็ดนะครับนะ แอดต่อนะครับนะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ หกคู่ใครว่าเยอะถ้ามีวิธีตัดมีสูตรตัดตัวตัดท่านก็ตัดออกนะครับไม่มีหรือจะแค่ดูก็ได้เด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ